นี่แก้วสารพัดนึกเล็กอ๋อ เนี่ยตามหาแก้วสารพัดนึก อันนี้กำแพงเงิน เราไม่รู้บางชื่อเรียกอะไรนะตัว พาร่ำรวยเอาที่บ้านมีนี่พาร่ำรวยนี่แมคโครให้มา ที่บ้านมีพาคือจะดูชื่อไม่ค่อยได้ หลักทรัพย์ใบจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ กวักนำโชค ลักษณะรุ่งเรืองใบจะเป็นแบบนี้ โอ้โหโชครวยโชคใบจะเป็นแบบนี้ แล้วก็สียมพรจะเป็นแบบนี้ใบจะเป็นแบบนี้ เฟิร์น ศึกษาพันไม้ฮะอันนี้ กล้วยไม้กล้วยไม้ดินกล้วยไม้ดิน ตัวนี้เฟิร์นเปรู โอ้เราจำชื่อไม่ได้หมดหรอกเนี่ย พามาเดินชมสวนครับกับ JaoTin ลุยสวนข้าง มอเตอร์เวย์ไฮเวย์ตรงข้ามกับอบจ.กับตำรวจทางหลวง3กองกำกับการ5มะม่วงอันนี้มีเขามีอะไรนั้นเขามี ยางนาไหม เขามียางนาไหม นี่ต้นอะไรเอ่ย ต้นอะไรมะม่วงก็มี ต้นอะไรคนเยอะเลยนะครับสวนนี้ ถ้าวันหยุดเราจะพาทุกท่านมาชมหลายๆที่ดินปลูกบัวก็มีนะฮะดินปลูกบัวก็มี ดินปลูกบัวก็มีต้นนี้เขาเรียกว่าอะไร เพชรน้ำหนึ่งโอ้ใบสวยเพชรน้ำหนึ่งใบสวยอย่าไปแตะต้องเขานะครับเดี๋ยวเขาจะจับรวยราบรวยราบนะครับ รวยราบ อันนี้เศรษฐีเรียกทรัพย์โอ้ใบเขาจะเขียวสวยอย่างนี้เลยเศรษฐีเรียกทรัพย์ ผมไม่ค่อยรู้ก็เลยขออนุญาตเขารีวิว ว่าอันนี้ต้นอะไรนี่พุทธรักษาเราจำได้อยู่แล้วเนี่ย พุทธพิญญาอีกโอ้รักษาอย่างพิญญาอีกอย่างนะ รักษาอย่างพิญญาอีกอย่าง ต้นอันนี้เสน่ห์จันทร์ขาวนี่เสน่ห์จันทร์ พันไม้โบราณเสน่ห์จันทร์ ต้นนี้ต้นอะไรไข่มุก อันดามัน อ๋อดอกเขาจะเป็นแบบนี้ ไข่มุกอันดามัน เนี่ยเราไม่รู้ชื่อ อันนี้กาบเงินนะ ทองเงิน หมากผู้หมากเมียนี่ไงปู่ย่าตายายบอกหมากผู้หมากเมียใบเวลา ทำน้ำมนต์ใบเงินใบทอง ไม่ค่อยจะรู้ครับผม อันนี้เขาเรียกว่าปรงหรือว่าอะไรนะ สนฉัตรใช่เขาจะเป็นฉัตรเป็นฉัตร มอนเตอร่าเนี่ย อันนี้มอนเตอร่า ขิงข่าตะไคร้อันนี้เขาเรียกอะไร คุ้นๆเฟิร์นฮาวาย วาสนาสีทอง นี่ต้นแสงจันทร์นี่ต้นของเรา แสงจันทร์กระจ่าง นี่ต้นแสงจันทร์ใบก็จะเหลืองๆแล้วกวักเงินกวักทองนี่กวักเงิน กวักเงิน แก้วกัญจนา โอ้โห จำชื่อเขาได้เขาไปเรียกยังไงกันหมด กล้วยมรกตกวักมรกตนี่กวักมรกต กวักมรกต โชคเก้าชั้นด่างนี่โชคเก้าชั้นนี่โชคเก้าชั้น โอ้โห ใบเงินใบหน้านี่ทำน้ำมนต์กับใบสีอะไรนี่เขาต้องว่า ต้องไปเด็ดใบนี้นะใบเงินใบทองใบหน้าเงินทองหน้า นี้ใบหน้านี่นาคนี่อยู่ในขันห้าอยู่ในขันน้ำมนต์แน่นอน ใบอย่างนี้ต้องปลูกไว้ประจำบ้าน คนโบราณเขาว่าอย่างนั้นนะ อันนี้จะชอบน้ำใบ อะไรเนี่ยไอริสเหลืองนี่ก็ชอบน้ำถ้าทำพวก สวนน้ำ สวนน้ำสวนน้ำชมไปเรื่อยๆเพลินดีนะ อันนี้อะไรสาลิกาลิ้นทองนี่มงคลเรียกทรัพย์ เรียกทรัพย์ เสียอะไรเนี่ยเลียพุดด่างเลียพุดด่าง แบตจะหมดอีกแล้ว ไม่ได้ชาร์จแบตมา อ้าวเฟิร์นโอซาก้านี่สวยดี โอ้ อันไหนอีก ใบเงินใบทองไม้มงคลไปแล้ว ปึ๊บปึ๊บแบตจะหมดแล้วก็ซื้อไอ้ตัวบัวหนึ่งกระถาง50แล้วก็ดิน2ถุงเป็น70เดี๋ยวกลับเลยดีกว่าโอเคเดี๋ยวมาค่อยมาเที่ยวใหม่แดดร่มลมตก ผู้เพลินดีไม่อยากจะออกเลยเย็นด้วย แล้วมันเขาใส่เสื้อแก๊ปขายต้นไม้ด้วยนะ ตัวนี้เขาบอนไซ นี่ต้นอะไร โอ้นี่จันกระจ่างฟ้านี่ได้ยินชื่อมานานแล้ว จันกระจ่างฟ้าจันกระจ่างฟ้าพอยอดถ้าเป็นไม้เลื้อยเขาจะเป็นแบบนี้ จันกระจ่างฟ้ากระถางต้นขนาดนี้90-80 บาทเอง เป็นไม้เลื้อยทำซุ้ม นั่งเล่นได้ มีดัด ชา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  ไอเนี้ยดอกคุณนายตื่นสายบางทีคนเขาก็จะเรียก ตื่นสาย ก็จะมีหลายหลายพันดอกหลายดอกหลาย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 อย่าง นี่เขาเรียกอะไร บานบุรีแคะอ๋อจะต้นแบบนี้ บานบุรีแคะก็จะเป็นแบบนี้ สาลิกาด่างจะเป็นแบบนี้โอ้ JaoTin พาลุยสวนอันนี้เป็นสวนไม้ดอกไม้ประดับ เป็ดแดงเป็ดแดงนะจะเป็นผักไอ้ทำไอ้สวนแต่งสวนนะครับ เฟิร์นหอม เฟิร์นหอมคริสติน่า อากิลาล่าโปยเซียนแคะนี่โปยเซียน8 นิ้ว คือขนาดไซส์ดอกเขาแค่นั้นประมาณนี้ หมดยัง ก็มีที่ไลฟ์สดก็จะมีอย่างนี้แล้วก็มีดินถุงละ10 บาทแล้วก็ หญ้ามีทั้งหญ้าปูสนามหญ้าประดับตกแต่ง ทอง จบแล้วโอเคแบตจะหมดแล้ว เราไปดูบัวสักหน่อยดูบัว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  บัวบัวบัว ชมบัวบัวมันมีกี่ชื่อ ดูบัวว่ามีกี่ชื่อ บัวว่ามีกี่ชื่อ สนใบพายนี่ก็สวย แต่ก็ต้องมีพื้นที่เนาะ แก้วหอมพอได้นี่ก็เหมาะแล้วกับทำรั้ว อันนี้สนหอมมาสวยสวย แล้วก็ดอกเทียนใช่ไหม สร้อยไก่นี่ นะอยู่ตรงข้ามกับโน่นครับ ตำรวจทางหลวงภาค 5สร้อยไก่มีหลายสีสีแสดกับสีบานเย็น ชบาด่างโอเค แต่บัวเราไม่รู้ว่าเขามีชื่อ อ๋อมีนี่ไงบัวสีก็มันก็ขึ้นชื่อบัวสี อันนั้นบัวหลวงใช่ไหม ก็นี่ครับบ้านต้นไม้แลนด์สเคปเขารับจัดสวนแล้วออกแบบ 3D ด้วยแล้วก็ไม้ผลปีกส่ง อันนี้บัวฉัดอ๋อบัวฉัดมันจะเป็นอย่างนี้ ก็บูชาพระได้มั้ง นี่บัวหลวงขวัญ ไม่รู้เขาเอานั้นให้ผมหรือยัง เรามากับรถซูซูกิ แว้นมาแว้นมาแพงพายกวาง เนี่ยบัวสีกอ สีขาวนะ ผมสั่งเขาสีขาวแล้วก็ดิน2 ถุงจะไปได้หรือเปล่า ไป เข็มแดงไอ้ดอกนี้สวย พุทธสุประโชคอ๋อพุทธสุประโชคตรงนู้น ผมจะแพนกว้างๆแช่ไว้นะครับ เบอร์จัดจำหน่ายหญ้าปูสนามปลีกและส่งนะครับ แล้วก็ เบอร์เดียวกันไหมกับบ้านต้นไม้แลนด์สเคปนะครับ รับออกแบบ 3D ฟรีนะครับ ออกแบบ 3D ฟรี ไม้ผลปลีกส่ง รับสมัคร พนักงานชายหญิงด้วยนะ โทรที่ 086 938 4731 ครับ ขอบคุณครับกับ JaoTin พาลุยสวนที่สี่แยกอินโดจีนเลยจากลงสะพานมาต้องเข้าซ้ายวงเวียนแล้วก็เลียบมาด้านนี้เพื่อจะลงถ้าลงยาวมันจะขึ้นสะพานบนก็ชิดซ้ายได้ครับ แล้วก็เริ่มต้นได้เลยครับ ตรงเต็นท์รถอะไรเนี่ยครับเต็นท์รถเจริญทรัพย์อะไรทางเนี้ยนะครับ แล้วก็ไล่เรื่อยมาจะเห็นแทงประปานู่น แล้วก็ ลงมาด้านนี้นะฮะคนก็จอดซื้อทุกเย็น ก็นะครับ ตรงรถตำรวจทางหลวงนั้น ผมจะเอาตัวนี้รอ เขามาหยิบให้ อันนั้นเตรียมหรือยังไม่รู้ อย่าลืมนะครับ 086 938 4731 ใคร ว่างงานก็มาสมัครได้นะครับ แล้วก็ รับจัด สวนแล้วก็ออกแบบ landscape แบบ 3D ให้นะครับ บ้านต้นไม้ นะครับ สวยงาม ผมมากับซูซูกิคริสตัล โอเค หน้าตามินก็จะเป็นอย่างนี้ครับเหนื่อยๆ หิวข้าวแล้ว จะกลับไปกินข้าว เดี๋ยวผมแช่ไว้ตรงนี้ดีกว่า แช่ตรงโน้นอบจ อันนี้ตำรวจทางหลวง3กองกำกับการ5อบจ แล้วผมแช่ไว้ตรงนี้ จบแล้วนะครับ สวัสดีครับ JaoTin พาลุยสวน สวัสดีครับ วันหยุดครับผมแต่งสวนแต่งบ้าน ให้บ้านร่มรื่นนะครับ ดูโปร่งสบาย ติดต่อได้บ้านต้นไม้แลนด์สเคปรับจัดสวนออกแบบนะจ๊ะ 086 938 4731 กับ JaoTin พาลุยสวน สวัสดีครับ